เราก็ผ่านหลาย ๆ อย่างมาด้วยกัน พี่ก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนช่วยเหลือพวกพี่มาเป็นอย่างดีตลอด แล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะโอ๊ยพูดแล้วเดี๋ยวจะไปชอบเป็นคนขี้ร้องไห้ อ่ะก็วันนี้เนาะก็พี่อยากให้ทุกคนเต็มที่มีความสุขมาก ๆ เนาะแล้วก็อย่ากินจนเมาจนเกินไป เพราะถ้าเกิดเมาจนเกินไป แล้วมีเรื่องกันไล่ออกยกกรุ๊ปอ้าวเรื่องของผมแปะ
ဒီနေ့အများနဲ့ပြောဒါပေမဲ့မူးလိုက်ရင်အာလို့ရဖြစ်တဝိုင်းလုံးမောင်းထုတ်မယ်
กินให้มีความสุขอ่ะ
ပြောအောင်တားတဲ့
อ่ะและทำไมสั้นจังวะแปลอะไรนะแปะแปะนะแปะถูกนะ เออ แล้วก็วันขอบคุณขอบคุณทุกคน โดยเฉพาะ
အာအားလုံး ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်
พี่ อืม
ဒီမှာ
โดยเฉพาะทุกคน แม้ว่าจะน้องๆทั้งพม่าทั้งลาวทุกคนพี่ขอขอบคุณมาก
ဗမာပဲဖြစ်ရှမ်းပဲဖြစ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်
พี่ขอให้ทุกคนมีความสุขที่อยู่ที่นี่
အားလုံးပျော်ရွှင်အောင်နေကြပါလို့
และรักทุกคนมากๆเลยนะ
အားလုံးချစ်တယ်
โอเค อ่ะ มีอะไรอีกคะ อ้าว แต่โชคมันยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นสิคะ เดี๋ยวเราจะมีรางวัลใหญ่ไปเลยแล้วกัน จับชื่อเนาะ อ่ะเขาเรียกอะไรนะแลกของขวัญเหรอ แลกของขวัญกันเนาะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอจับเป็นตัวแทนคุณทิพย์ก่อน ขอตัวแทนคุณทิพย์ก่อนนะ คุณทิพย์ อ่า คุณทิพย์ขอเชิญพี่ยุทธมาเป็นตัวแทนคุณทิพย์หน่อยค่ะ ขอเชิญเรียนเชิญคุณสายทิพย์โรจน์รุ่งรังสีเรียนเชิญค่ะ